สวัสดีครับพี่น้องและ เอฟ ซี ที่เคารพรักทุกท่านเลยนะครับ คลิปนี้ก็จะเอาเกร็ดเล็กเกร็ดน้อยสาระน่ารู้มาฝากเพื่อนๆมาฝากน้องๆอีกเช่นเคยนะครับนะ คลิปนี้นะครับก็จะมาพูดถึงเรื่องไก่หลุดฟอร์มนะครับ ไก่หลุดฟอร์มเนี่ยนะครับ อ่ามันก็มีหลายสาเหตุนะ ไก่หลุดฟอร์ม เราจะเอากลับมาเหมือนเดิมได้ไหมนะครับ ถามว่าได้ไหมได้นะฮะได้แต่มันจะ คุ้มค่ากับเวลาที่เรา ทำหรือไม่นะครับ ไก่หลุดฟอร์มมันก็มีหลายสาเหตุนะ ไม่ ไม่ใช่ว่าอยู่ดีๆไก่จะหลุดฟอร์มนะครับนะ ไก่หลุดฟอร์มนะ อย่างเช่น สมองกระทบกระเทือนนะหรือเส้นประสาทเสีย นะครับ เป็นระบบภายใน นะครับ มันก็จะทำให้ไก่หลุดฟอร์มได้นะครับนะไก่ของเราหลุดฟอร์มได้เช่นกันนะครับนะ สอง นะฮะไก่ของเราเป็นไก่ป่วยหรือไม่นะครับ ไก่ป่วยนะไก่ไม่สมบูรณ์เนี้ย นะครับ บางทีบางครั้ง อ่ามันก็ทำให้ไก่หลุดฟอร์มได้เช่นกัน นะครับนะ สาม นะ ไก่ของเรา อ่อน หรือไก่ของเรามีไฟบ้างไหมนะครับ ถ้าไก่ของเรานะครับเป็นไก่หนุ่มนะอยู่ดีๆนะฮะ อ่าเมื่อก่อนทำกิจกรรมมาอย่างเงี้ยนะฮะโอ้ยเข้าฝักเข้าซองนะครับ แต่พอ จะเริ่มเอาไปทำกิจกรรมเนี่ยนะครับมันก็ทำให้หลุดฟอร์มเนี่ยนะ บางทีไก่ของเรา นะครับ ไปเจออ่าเป็นพวกกระดูกเนี่ยเป็นพวกของแข็งอย่างเงี้ยนะครับ มันทำให้ไก่ของเรานั้นขยาด นะ ทำให้ไก่ของเรานั้นขยาดและมันก็จะทำให้หลุดฟอร์มได้เช่นกัน นะ ทางที่ดีนะฮะ จำไก่จำพวกนี้นะ ไก่ที่ ใจน้อยเนี่ยนะครับ เป็นพวก ไก่ไม่ค่อยมีใจพวกนี้นะครับ ให้ให้เอาออกไปเลย นะ ไก่ที่ใจดีเนี่ยนะ ผมรับรองเลยว่า มีน้ำอึดน้ำทนแน่นอนนะครับนะ อย่างไก่ป่วย <coughs> นะครับไก่ป่วย เราต้องดูด้วยว่าไก่นั้นป่วยแบบไหนนะครับไก่แล้วป่วยแบบไหน ป่วยแบบเสียเส้นหรือไม่หรือ ป่วยแบบ เอ่อเป็นระบบภายในอย่างเงี้ยนะครับหรือเป็นเส้นประสาทเส้นสมอง นะฮะพวกเนี้ย มันก็จะเอากลับคืนมานั้น ที่จะสมบูรณ์นั้นมันก็ ก็ก็ได้นะครับเพียงแต่ว่ารักษาให้มันหายก่อน แล้วเราก็เอามาเข้าฝักเหมือนเดิมเนี่ยนะฮะมันก็เหมือนกับเริ่มต้นใหม่พูดง่ายๆนะครับนะ จากกรณีที่ไก่หลุดฟอร์มนะ ถ้าไก่ของเราเนี่ย นะครับมีไฟขึ้นมาเนี่ยอย่างสองไฟสามไฟเนี่ย เราจะทำต่อเนี่ยบางที ไก่ของเรานั้น อยู่ดีๆนั้นมันก็หลุดฟอร์มนะช่วงที่บางทีถ่ายขนพวกเนี้ยนะครับถ่ายขน นะและเราก็เอามา ออกกำลังกายเนี่ยนะครับเอามาออกกำลังกายแล้วมันก็จะทำให้หลุดฟอร์มเนี่ย ระยะเวลานะฮะบางทีช่วงถ่ายเนี่ย นะมันใช้เวลาและบางทีมันก็ ผิดเพี้ยนไปบ้างนะฮะมันไม่ต่อเนื่องพูดง่ายนะครับ ไม่งั้นที่ว่าที่เราจะไปหา ลงกิจกรรมเนี่ยมันหาไม่ได้ เอากลับมาเนี่ยมันก็ต้องมาทำกิจกรรมเหมือนกันนะครับนะ ฉันใดก็ฉันนั้นนะครับ การที่ไก่ของเรานะครับมันมีไฟอยู่แล้วเนี่ยบางทีมันหลุดฟอร์มขึ้นมาเนี่ยนะครับ ผมแนะนำเลยให้เพื่อนๆนะฮะเอาไปทำพ่อพันธุ์นะเอาไปทำพ่อพันธุ์จะดีกว่า ดีกว่าที่เราจะเอามา เริ่มต้นใหม่นะครับ เหมือนกับเราเอามาเริ่มต้นใหม่เนี่ย <coughs> มันก็ต้องใช้เวลานะใช้เวลา แต่ประสบการณ์นะฮะ ของไก่ตัวนั้นๆที่มันมีไฟอยู่แล้วนะ มันก็จะให้ไวขึ้น นะ มันก็ ไวกว่าไก่หนุ่มพูดง่ายนะครับ มันก็ฟื้นขึ้นมาไวกว่าไก่หนุ่ม นะครับนะ ถ้าเป็นไก่หนุ่มนะฮะถ้ามันหลุดฟอร์มขึ้นมาจริงๆเนี่ย นะ เราไม่ต้อง เอาหรอกครับไปหาตัวอื่นมาดีกว่านะ บางทีไก่ที่ไก่หนุ่มของเราเนี่ยที่มันหลุดฟอร์มแล้วเนี่ยนะครับ เราทำจนดีทำจนแข็งเนี่ย นะครับแล้วเอาไปทำกิจกรรม บางทีเพื่อนๆอาจจะเสียเงินก็ได้นะเพราะบางที ทำทำไปเนี่ยหลุดฟอร์มขึ้นมาเนี่ยนะครับบางทีเจอดีดด้วย นะครับนะ ผมแนะนำเพื่อนๆว่าให้หาตัวใหม่ดีกว่านะครับนะ ไก่หลุดฟอร์มนะมันก็มีหลายสาเหตุนะมีหลายสาเหตุมากบางทีไก่ของเราเนี่ยนะครับไปเจอกระดูก นะไปเจอของแข็งเข้าเนี่ยบางทีไก่ของเราเป็นไก่หนุ่มขยาดก็มี นะครับเป็นไก่ขยาดไปเลยนะ อ่า ตะตะเปะตะปะไปเลยว่างั้นเถอะนะ ก็ เราต้องต้อง ตอนไก่หนุ่มเนี่ยเราต้องหาไก่ที่รุ่นเดียวกันนะเอามาเอาเอามาทำกิจกรรมเนี่ย ก็ขอให้เป็นรุ่นเดียวกันอย่าหาไก่ที่เป็นกระดูกนะแล้วมีประสบการณ์พวกเนี้ยนะครับอย่าเพิ่งเอามานะ เพราะบางทีมันจะทำให้ไก่หนุ่มของเราเนี่ยเสียไก่ได้เหมือนกันนะครับนะ อย่างเช่น ไก่ที่เรา เลี้ยงอยู่ทุกวันทุกวันเนี่ยนะครับมันก็มีหลายสาเหตุนะมีหลายสาเหตุที่ ทำให้ไก่หลุดฟอร์มนั้นนะ และบางคนนะ ก็ไม่เอา ผมแนะนำว่าไม่ต้องไปเอาหรอก นะถ้าไก่หลุดฟอร์มแล้วเนี่ยปล่อยไปเลยนะครับ ถ้าอย่างไก่ที่มีไฟไฟนะครับมีไฟติดเนี่ย นะครับอย่างมาสองไฟสามไฟเนี่ย หรือไก่ถ่ายเนี่ยนะครับนะ เราก็เอาไว้ทำพ่อดีกว่านะครับโดยที่ไม่ไม่ต้องเสียเวลามากนะครับนะ ไก่หลุดฟอร์มนะถามว่าเอามาเข้าฝักเนี่ยได้ไหม นะครับได้นะฮะแต่ว่าอนาคตอ่ะมันจะเป็นยังไงนะเพื่อนๆว่าเห็นแต่ก่อนใหม่ๆเนี่ยโอ้โหดีนะครับดีแข็งแรงนะครับ และเอามาทำกิจกรรมเนี่ยโอ้ยดีดีแต่พอถึงเวลาจริงๆนะฮะมันก็หลุดฟอร์มเนี่ย บางทีไก่ของเราเนี่ย นะครับ กระดูกไม่ถึงนะ หรือบางที เรา เลี้ยงเลี้ยงไม่ดีหรือเลี้ยงไม่ถึงนะครับ ไม่ว่าจะเป็นยา เป็นเป็นพวกยาสมุนไพรออกกำลังกายเงี้ย บางทีเราทำไม่ถึงเงี้ย นะครับไปเจออของแข็งของกระดูกเข้าเนี่ย ทำให้ไก่เราท้อนะครับทำให้ไก่เราท้อแล้วก็ ทำให้เสียเสียฟอร์มสเปะสปะไปเลยอย่างเงี้ย นะครับ และบางทีไปเจอ ไก่ที่ ฟอร์ม ฟอร์มแบบ ไม่ชอบนะ เป็นเชิงที่ไม่ชอบอย่างเงี้ยนะครับ บางทีก็สเปะสปะเหมือนกันนะ ทางที่ดีนะ ถ้าเราเห็นไก่จำพวกนี้แล้ว เราไม่ต้องไปเอานะเราหาเปลี่ยนตัวใหม่มาเลยดีกว่านะถ้าไก่หลุดฟอร์มยังเป็นไก่หนุ่มไก่อะไรอย่างเงี้ยนะครับถ้ายังมีไก่ยังติดไฟแล้วเนี่ยนะครับ เราเอามาทำพ่อพันธุ์ได้ นะครับนะ ก็มีประมาณนี้นะครับ อ่า ก็เอามาบอกเพื่อนๆกันนะครับนะ อ่าก็มีประมาณนี้ก่อนนะครับมีประมาณนี้ก่อนคลิปนี้นะครับถ้ามีประโยชน์ก็ฝากกดไลค์ด้วย นะครับกด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจที่จะทำคลิปสาระน่ารู้ มาฝากเพื่อนๆมาฝากน้องๆอีกเช่นเคยนะครับนะคลิปนี้ผมก็ต้องขอตัวลาไปก่อนพบกันคลิปหน้าสวัสดีครับ